ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย ขึ้นรถผมมาได้ไงเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวนี้เลย
คุณคะช่วยฉันหน่อยนะคะอย่าไล่ฉันลงไปเลยค่ะฉันขอร้องแล้วค่ะ
ช่วยบ้าช่วยบอลคุณลงไปเดี๋ยวนี้เลยผมมีธุระต้องไปต่อ
คุณคะฉันขอร้องเลยนะคะอย่าให้ฉันลงรถเลยนะฉันขอร้องจริงค่ะฉันกราบก็ได้
ไม้ไปไหนวะ กล้าดียังไงหนีออกมาจากงานแต่ง ไม่
นี่คุณเป็นใครผมยังไม่รู้เลยอ่ะ โอ้ยคุณลงไปเดี๋ยวนี้เลยไป ไป
คุณคะถ้าคุณไล่ฉันลงรถอ่ะ ฉันต้องตายแน่ๆเลยอ่ะมีคนจะทำร้ายฉันค่ะคุณให้ฉันอยู่บนรถเถอะนะคะฉันขอแล้วค่ะ
โอ้ยวันนี้มันวันอะไรของฉันวะเนี่ย
ไปไหนวะ คุณ เห็นผู้หญิงใส่ชุดเจ้าสาวผ่านมานี้มั้งป่ะ เห็นเปล่า
เห็นครับ ผมเห็นวิ่งไปทางนู้นนะครับ
แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ เขาเป็นเจ้าสาวคุณเหรอครับ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันอะ
ไม่เป็นไร แล้ว นั่นเจ้าบ่าวคุณเหรอแล้วคุณเหนียวมาทำไมอ่ะ
คือเรื่องมันยาวอะค่ะ แต่ว่าฉันไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนค่ะ คุณช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ก่อนได้ไหมคะ
โอเคโอเค แต่คุณต้องอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ผมฟังนะไม่งั้นผมจับคุณเข้าคุกจริงด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟัง
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงนี่แล้วคุณอย่าคิดจะโกหกผมนะ ไม่งั้นผมจับคุณส่งตำรวจจริงๆด้วย
คุณใจเย็นนะคะอย่าจับฉันส่งตำรวจเลยคือฉันไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆ
งั้นก็รีบพูดมาอย่าชักช้า
คือว่า ฉันโดนคุณแม่บังคับให้แต่งงานกับคุณหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าคุณหนึ่งเขารวย แล้วก็แม่ฉันอะเป็นหนี้หลายล้าน เพราะว่าติดการพนัน เขาก็เลยต้องการเงินจากคุณหนึ่งอะค่ะ
ฉันว่าแล้ว สุดท้ายก็ไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทอง ขายลูกกิน
ค่ะ แต่ว่าจริงๆอะค่ะ คุณหนึ่งเขาวางแผนหลอกคุณแม่ฉันนะคะ เขาตั้งใจจะฮุบสมบัติประจำตระกูลฉัน เขาก็เลยหลอกล่อให้แม่ฉันเชื่อ แล้วจริงๆเขาก็มีภรรยาอยู่แล้วด้วยค่ะ
เฮียหนึ่งคะ เมื่อไหร่เฮียหนึ่งจะรีบๆฮุบสมบัติพวกมันมาสักทีล่ะคะ รออะไรอยู่อ่ะ
ใจเย็นสิคะที่รักเฮียเนี่ยกำลังหว่านล้อมมันอยู่นะ เราต้องค่อยๆทำตามแผนนะเข้าใจป่ะ แล้วเฮียจะรีบแต่งงานกับอีไม้ แล้วเราก็จะฮุบบ้านแล้วก็สมบัติที่เหลือมาให้หมดเลย
พวกมันก็โง่จริงเลยนะคะ มีชาติตระกูลซะเปล่า คิดยังไงเอาลูกสาวมาแลกกับเงินอีกแค่50 ล้าน
ใช่นะสิอีแม่มันนะโง่ โลภอีกดีนะที่แม่มันนะชอบมาเล่นพนันบ่อนเรา แกหน้าโง่เว้ย
ฉันจะรอวันที่เรามีความสุขกันนะคะเฮียหนึ่ง
จ้าที่รัก แต่เธอน่ะต้องค่อยทำตามแผนนะ ไปลากอีแกนั่นน่ะมันมาเล่นพนันบ่อนเรา พอมันหมดตัวก็ให้มันเอาเงินที่เฮียนะ ทำสัญญาไว้ เสร็จแล้วแน่
พอมันหมดตัว มันก็จะติดหนี้เรา เรามีแต่ได้กับได้เฮียหนึ่งนี่ฉลาดจริงๆเลยนะคะ
ทำไมเธอยังไม่ลงไปอีกงานจะเริ่มแล้วแขกรอกันเต็มเลยเนี่ยเธอจะทำให้ฉันเสียหน้าไปถึงไหน
คุณหนึ่ง ฉันไม่แต่งงานกับคุณ คุณมาหลอกแม่ฉัน คุณมันไม่ได้มีน้ำใจ ที่แท้คุณก็อยากได้สมบัติจากบ้านเรา เพราะฉะนั้นฉันไม่แต่งงานกับคุณแน่นอน
ไปรู้อะไรมาสินะ แต่เอาเถอะ รู้อะไรไปก็เท่านั้นแกมันไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเองอะไรทั้งนั้น เพราะแม่แก มันเอาเงินฉันไปแล้วเว้ย
ก็เพราะคุณกับเมียคุณอะมาหลอกแม่ฉันไง พวกคุณมันเลวอะ
นี่แกตามสืบเรื่องของฉันเลยไหม เราไปฟ้องแม่แกดิ ถ้าแม่แกฟังอะนะ ถึงแกจะรู้อะไรตอนเนี้ย มันก็สายไปแล้วเว้ย ถ้าจะโทษน่ะไปโทษแม่แกเถอะ มานี่เลย
ปล่อยนะ
งี้นี่เอง แล้วคุณจะเอาไงต่อครับ คุณหนีออกมาแบบเนี้ย คุณแม่คุณอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าให้ฉันกลับไปแต่งงานกับมันยังไงชีวิตฉันก็พังอยู่ดีอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมจะช่วยคุณเอง
จริงเหรอคะ คุณจะช่วยยังไงอะคะ คือ ฉันยังมองไม่เห็นทางออกเลยค่ะ
ผมเป็นสายสืบครับ และที่สำคัญเนี่ย ที่ผมไปอยู่แถวงานแต่งงานของคุณเนี่ยเพราะผมก็กำลังตามสืบเรื่องของบ่อนเฮียหนึ่งอยู่เหมือนกัน จริงๆตำรวจก็จะลงพื้นที่เพื่อจับกุมวันนี้แหละครับ แต่ดันเกิดเรื่องคุณซะก่อน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ฉันนี่โชคดีจริงๆที่เจอคุณอะ แต่ว่าฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ผมจะได้แจ้งข้อหามันเพิ่ม แต่ว่า ต้องให้คุณ ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้บอกความจริงตั้งแต่แรกครับ คือผมต้องทำตามหน้าที่อะครับ เอาละ ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลครบแล้ว เดี๋ยวผมจะประสานงานกับทีมตำรวจเพื่อจะ
นี่แก ใครใช้ให้แกเข้ามาในห้องนี้อ่ะ ออกไปเลยนะ ถ้าไม่อยากตาย
ผมมาโหลดไฟล์ให้เฮียหนึ่งอะครับคุณนาย
อย่ามาโกหกฉันนะ เฮียหนึ่งไม่เห็นบอกอะไรฉันเลย แล้วฉันน่ะก็ไม่คุ้นหน้าแกด้วย
พอดีผมเพิ่งมารับหน้าที่นี้อะครับ และที่เฮียไม่ได้แจ้งเนี่ยเพราะว่าเฮียกลัวข้อมูลบ่อนรั่วครับ
ฮะ แปลกจริงแฮะ เฮียหนึ่งก็ไม่เคยมีความลับกับฉันเลย
ตอนนี้เฮียกำลังวุ่นวายกับงานแต่งที่นางไม้มันหนีไปอะครับ แล้วก็กลัวว่ามันจะแอบมาขโมยไฟล์ข้อมูลของเราด้วย ผมก็เลยต้องมาเอาไฟล์หลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปเก็บไว้ที่เซฟเฮาส์
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วแกจะเอาอะไรบ้างล่ะ
ผมต้องใช้คอมเครื่องนี้โหลดข้อมูลนะครับ รบกวนด้วยนะครับ
คิดว่าจะหลอกฉันได้เหรอ ไอ้ตำรวจ ฉันสั่งให้คนของฉันอะตัดสัญญาณไว้หมดแล้ว
โง่เฮ้ย แผนตื้นๆอย่างนี้เหรอวะ จะใช้จับฉันเนี่ยนะ เดี๋ยวจบเรื่องเนี้ย ผมไปตามไม้นะ
ค่ะ
ปากเก่งดีนี่ หวังว่า ถ้าไปอยู่ในคุกกันแล้วจะปากเก่งแบบนี้อยู่นะ
ยินดีด้วยนะคะคุณหนึ่ง วันนี้คุณคงได้เปลี่ยนที่หลับที่นอนแล้วล่ะ
หมายความว่าไง แกลงหัวกับตำรวจเหรอ
ผมตามสืบคุณมานานแล้วครับคุณหนึ่ง ผมมีทั้งหลักฐาน แล้วก็ประสานงานตำรวจเรียบร้อยแล้วว่าให้ล้อมพื้นที่ไว้ ผมแค่รอให้คุณกับเมียอยู่ด้วยกัน เพื่อถ่วงเวลาเฉย
พี่หนึ่งคะ เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
หนีดิวะ
นี่จะไปไหนฮะ
คุณไม้ไม่ต้องตามหรอกครับ ตำรวจล้อมไว้หมดแล้วพวกเขาไม่รอดหรอก
ค่ะ ขอบคุณคุณมาก ๆ เลยนะคะ ในที่สุดฉันก็หลุดพ้นจากมันสักที
แต่ผมว่าถ้าแม่คุณไม่เลิกเล่นการพนันเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้นนะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไว้ฉันจะลองคุยกับเขาดูนะคะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วทานนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเองมื้อนี้ถือว่าปลอบใจคุณ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือฉันขอเบอร์ติดต่อคุณไว้ได้ไหมคะ เผื่อว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรฉันจะได้โทรไปหาคุณนะคะ
อ๋อได้สิครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าไม่มีเหตุอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ ท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ